ฉีดตั้งแต่เช้าเหมือนเดิม
เจอแต่เช้าเหมือนเดิมค่ะ
เออ เสร็จแล้วมันเป็นไงพี่มันออกดอกเร็วไหม
ค่ะนี่ก็ ธรรมดาหกสิบวันจะออกนะคะแต่นี่ก็จะเริ่มห้าสิบกว่าวันก็จะเริ่มออกเพราะว่าเขางามเขาสมบูรณ์กว่าทุกที่อะค่ะ
โอ้ปกตินี่ดาวเรืองจะหกสิบวัน
ค่ะ ค่ะค่ะหก
ถึงจะออกดอกแต่ของพี่เนี่ยแค่ห้าสิบกว่าวัน
ค่ะหกสิบวัน ค่ะค่ะก็เริ่ม
โอ้ ออกดอกแล้ว
ค่ะเริ่มแล้วค่ะ
ออกดอกก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาแต่ที่สำคัญคือมันสมบูรณ์กว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา
ค่ะ ค่ะ สมบูรณ์ค่ะ
ใช่ไหมคุณพี่
ใช่ค่ะ
เออดอกใหญ่
แล้วก็ ค่ะดอกใหญ่ค่ะ
ดอกโต โอ้โหกลีบดอกนี่เป็นสปริงเลยนะคะท่านผู้ชมจับดูเนี่ยหนาปึ๊กเลยซึ่งต่างกับดอกดาวเรืองของชาวบ้านที่ไม่ได้ใช้โอทูถ้าของชาวบ้านเนี่ยจะกลีบเนี่ยบางๆ
ค่ะ ค่ะ กีบบ้างค่ะค่ะ
แล้วก็ไม่บานนานบานทนขนาดนี้
ค่ะค่ะ
ไม่ดอกใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
ใบของเอ่อดาวเรืองนะคะอือน้องดาวจับดูโอ้โห
ค่ะ
ใบหนาปึ๊กเลยนะคะใบหนาด้วยเขียวแล้วก็เป็นมันลำต้นใหญ่
ค่ะ
แสดงถึงความสมบูรณ์
ค่ะค่ะ
อดอกดาวเรืองนี้เข้าไปทำอะไรคุณพี่
สกัดเป็นน้ำมันค่ะพอแห้งพอแห้งแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวเข้าสู่ท้องตลาดสกัดเป็นน้ำมันทานตะวันค่ะ
โอ้น้ำมันดอกดาวเรืองแพงนะน้องดาว
ค่ะ
อืมเอาไปสกัด อ่า สกัดทำเอ่อน้ำมันจาก
น้ำมันค่ะแล้วก็ค่ะ
เมล็ดทานตะวัน
ทานตะวันค่ะ
เอาไปใช้ประกอบอาหารได้
ค่ะ
แล้วก็มายังแปรรูปอ่าเอาไปกินได้
ค่ะแปรรูป ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่ศรีไพรประทับใจแค่ไหนกับผลิตภัณฑ์โอทูขวดเนี้ย
ถูกใจมากค่ะ
อืม
ถ้า ถ้าเป็นไปได้ปีต่อๆไปก็ใช้ตลอดอะค่ะ
โอ้ในเมื่อมันใช้ดีแล้วเนาะ
ค่ะค่ะดีแล้วค่ะ
อ่าลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยไหมพี่
ค่ะลดค่ะ
การใช้ปุ๋ยใช้ยาลดลงเพราะว่าของเราเนี่ยโอทูขวดเดียวนะคะ
ค่ะลดลง ค่ะ
เออทำให้พืชโตเร็วโตไวด้วย
ค่ะค่ะ
ย่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยวด้วยอ่าแล้วก็ปลอดสารพิษสารเคมีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผลผลิตได้น้ำหนักเพิ่ม
ค่ะ
ได้ปริมาณเพิ่มโอ้โหอะไรโอทูมันจะ
ได้ปริมาณเพิ่มด้วย
perfect ขนาดเนี้ย
<laughs> ดีมากค่ะดีมากเลยค่ะ
โอ้โห นี่เป็นคำยืนยันจากผู้ใช้นะคะท่านผู้ชม โอทูซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกขวดนี้นะคะไม่ใช่ว่าใช้ได้ดีเฉพาะดาวเรืองอย่างเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวมันอ้อยข้าวโพดเนี่ยโอ้โหสามารถใช้ได้ผลดีทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องดาววันนี้มีความรู้สึกยังไงเนี่ยได้มาอวดความสวยแข่งกับดอกดาวเรืองเนี่ย
<laughs>
สวยค่ะ แล้วก็สดชื่นเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเอ่อ พืชเนี่ยงามงามกว่าแปลงอื่นๆเลยนะคะ ที่ผ่านมา
ค่ะสังเกตได้จากใครผ่านไปผ่านมา
ชมทุก
ต้องแวะใช่ไหมคะ
แวะค่ะ
ไม่แวะไม่ได้มันแบบโอ้ยมันสะกดใจทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยให้มาแวะชมปลื้มไหมคะพี่ศรีไพร
ค่ะ ค่ะ ปลื้มค่ะ
ปลื้มมากๆเลยเนาะเอาพี่ศรีไพรบอกชื่อจริงนามสกุลจริงหน่อย
ค่ะ ค่ะดิฉัน ชื่อศรีไพรทิพย์พันธ์ค่ะอยู่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหกหมู่หนึ่งตำบลแสลงพันธ์อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีค่ะ
เบอร์โทรศัพท์มีไหม มือถือมีไหม
<laughs> ไม่มีค่ะ
เอาไม่มีไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ โอ ทู เดี๋ยวโทรสอบถามผ่านมาทางเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้นะคะอ่าวันนี้พี่ศรีไพรมั่นใจ
ค่ะมั่นใจ
ประทับใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ ทู เป็นไงคะวันนี้ โอ ทู สุดยอดไหม
ดีค่ะดีค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
โอทูเยี่ยมค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
นั่นก็เป็นความสำเร็จและก็ความภาคภูมิใจของเกษตรกรนะครับหลังจากมีการใช้ โอ ทู Super Premium แล้วก็ส่วนต่างตัวต่างๆของ โอ ทู นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีผลิตผลของเกษตรกรให้ได้ชมกันอีกพักสักครู่เดียวครับ
รวยเหมือนกับถูกหวย เกษตรกรโอทู
เมื่อหนุ่มกลับบ้าน ก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป
โอ้โห นาเองมันงามจริงๆว่ะ โอ้โห อ้อยในไร่เองนี่มันงามดีแท้นะ
เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกา สารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
กล่องกล่องกล่อง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรวยทั่วไทยนะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นจริงๆนะครับคุณผู้ชมดังนั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราไปดูความสำเร็จของการใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู กันต่อเลยไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอทูสัญจรวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดลพบุรีนะคะเพื่อจะที่จะมาติดตามผลงานของผลิตภัณฑ์ โอ ทู ที่เกษตรกรได้นำมาใช้กับอ้อยได้ผลดียังไงนะคะเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับเกษตรกรท่านนี้กันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณสมชั
สวัสดีคร
ยสัวัสดีพี่อ๋อย
บ
สวัสดีค่ะ
ด้ว ยอ่าคุณสมชัย
ครับผม
รู้จักกับ โอ ทู ได้ยังไงเนี่ย
ก็โดยแนะนำของพี่อ๋อยเป็นคนแนะนำเข้ามาอ่าครับผม
โอ้พี่อ๋อยคนสวยเป็นคนแนะนำอ่า
เมื่อสักปีที่แล้วนี่เอง
โอ้เพิ่งแนะนำเมื่อปีที่แล้ว
เพิ่งแนะนำเข้ามา เพราะว่าเมื่อก่อนๆเนี่ยผมจะใช้แต่อย่างอื่นเป็นพวกเคมีซะส่วนมาก
อ๋อ
ครับใส่มา
คือ เมื่อก่อนเนี้ยเขาจะบอกว่ายาตัวไหนๆที่เข้ามาแนะนำนะคะเขาจะพูดว่ายาตัวไหนๆก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละพี่หอยใช้ตัว
อืม
อ่า
ไหนก็แต่ผลปรากฏว่าแล้วเป็นไงคะพอเกิดปัญหาเข้ามา
ครับ ก็ พอใช้เคมีมากๆผลกับดินน่ะมันจะเริ่มมีปัญหาก็ว่าดิน
ค่ะ
อืม
จะแข็งอ้อยจะไม่ค่อยโตขึ้นมาใส่เท่าไหร่มันก็จะไม่ค่อยดีขึ้น
คือลงทุนเยอะมากขึ้น
ก็เลยอ่าครับก็เลยมาลอง
แต่ดินไม่ดีขึ้น
ใช้ของพี่หอยน่ะลองสักทีนึงเหมือนกันทดลอง
อืม แสดงว่าแกตื้อมากใช่ไหม
เมื่อปีอ่าแกมาบ่อย
อ๋อแกแกมาบ่อย แสดงว่าทนลูกตื้อพี่อ๋อยไม่ไหว
คนลุก
เอ
นั่นแหละ
ตื้อเอาจนได้
อ ก็เลยต้องทดลองใช้
อ่าก็ทดลองเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผลที่ตัดไปที่แล้วเนี่ยลองเป็นบางแปลงครับ
ค่ะ อืม อืม
ก็ผลแตกต่างมันเห็นได้ชัดขึ้นมา
มันเห็นยังไงคะที่ว่าเห็นชัดน่ะ
คือแปลงที่ใช้เคมีอยู่มันจะไม่ค่อยเขียวไม่นานอ่ะ
อ๋อใช้เคมีเขียวไม่นาน
คือโต อ่าเขียวมาแล้วพอหมดสารปุ๊บมันก็จะหยุด
สักกี่วันคะเคมีเขียว
ก็เคมีเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณแค่เดือนกว่าๆสองสามเดือนนะ
โอ้ใช้เคมีเนี่ยเดือนกว่าๆสองเดือน
ฮะ ครับ
เลิกเขียวแล้ว
ถ้าหยุดอีก
แสดงว่าหมดฤทธิ์
หมดฤทธิ์อีก
แล้วถ้าใช้โอทูล่ะคะเขียวนานขนาดไหน
ก็แปลงที่ ผมทดลองของปีก่อนเนี่ยนะปีที่แล้วนี่นะผมลองโอทูอยู่มันแตกต่างตรงที่ว่าเนี่ยพอแปลงนี้โอทูแปลงนี้เคมี
อืม อืม
พอของโอทูเนี่ยจะเขียวไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะฮะ
กี่เดือนคะประมาณกี่เดือน
อยู่ในน่าจะอยู่ถึงแปดเดือนนะเกือบครบตัดเลยฮะเพราะ
โอ้โหขนาดนั้นเหรอคะ
อืม
ว่า
โอ้โห
พอผลแตกต่างหนึ่งเพราะว่าต้องฉีดอ่าโอทูเนี่ยจะฉีดประมาณสามครั้ง
อ๋อสามครั้งเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สาม
ที่ที่ที่อ่าครับ ฉีดไปเรื่อยๆทีนี้จนกว่าอ้อยจะท่วมหัวพอทีนี้พออ้อยท่วมหัวปุ๊บเนี่ย
อืม โอ้โห
ฝนก็จะเริ่มมาประมาณกรกฎาสิงหาเนี่ยฝนก็เริ่มมาแล้วจะต่อเนื่องไปเลยครับ
อื ม เมื่อกี้คุณพี่สมชัยบอกว่าความแตกต่างครั้งแรกก็คือ ถ้าใช้เคมีนะคะ จะเขียวแค่เดือนหนึ่งสองเดือน
ครับ เดือนหนึ่งสองเดือนก็หมดแล้ว
แต่โอทูเขียวไปแปดเดือนเลยพี่อ๋อย
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วความแตกต่างเป็นไงคะความแตกต่างในเรื่องของอ่า
โอ้โหมันต่างกันเยอะ อ่ะ ลำต้น
อ๋อ
ลำต้น
เป็น
ลำต้น
ค่ะ
ไงคะ
เหรอครับ
คุณสมชัยลองดู
อ้าวคุณสมชัย
อ่า
สิคะ
หันมาทางนี้
ลำต้น
ลำต้นเป็นไงคะ มันต่างจากเคมียังไงที่ที่ใช้โอทู
ลำต้นทีนี้ เคมีเนี่ยกาบเขาก็จะไม่ค่อยร่อนอย่างนี้นะฮะเป็นมันจะ
โอ้
เราจะไม่ยืดอย่างเงี้ยนี่เนี่ยแต่อันนี้จะยืดจากด้านล่างขึ้นมาเลย
นี่ โอ้รู้สึกว่าเนี่ย
ครับเนี่ยเนี่ย
ข้อป้อง
ครับ
ยาวนะคะ
ข้อป้องจะยาวเลยค่ะ
ฮะ
เออแล้วลำล่ะคะลำเป็นไง
ครับ
ใหญ่ขึ้นไหม
ลำก็จะโตขึ้นกว่าเดิมหน่อยโดยสีสีของลำจะ
อ่า ลำโตขึ้น
ออกเข้มๆหน่อยนึงเพราะว่าการยังไงล่ะ
อืม
พอช่วงนี้มัน
ช่วงนี้มันช่วงที่ว่าผ่านมาเนี่ยมันแรงมากเลยใช่ไหม
อำเภอพัฒนาเนี่ยแล้ง แล้งจัดเลยฮะ
อ๋อ
คะค่ะ
ช่วงนี้คือ
ครับ
ที่อำเภอพัฒนานิคมนี่ อากาศจะแรงมาก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามตรงนี้ก่อน
ตั้งแต่ ครับ
แรงมาก แล้วของเราใช้โอทูกับของคนอื่นที่ไม่ได้ใช้โอทูมันเป็นยังไง
แตกต่างครับแตกต่างกันสิ้นเชิง
ต่างยังไง อยากได้ยินคำนี้มันต่างยังไง
ไม่สูงครับตรงนั้นน่ะ
โอ้
จริงๆอยากจะให้ดูแปลงอื่นให้ที่ติดเปรียบเทียบให้ดูเลยแต่ทีนี้
ค่ะ
ของเราอ่ะที่ใช้โอทูอยู่จะจะอย่างนี้เลยครับยาวขึ้นแล้วเนี่ยจะเรียกอะไรไหม
อ่า ค่ะ
ฮะ
มันเป็นยังไงคะ ของของเราที่ใช้โอทูเนี่ยทนแล้ง
คือ ทนแล้ง
ของคนอื่นเนี่ยเจออากาศแล้งอีกแค่แกน
ครับ
ไม่โต
ไม่โต
อืม
แล้วก็จะเรียกว่า ยังไงล่ะ
แตกกอเป็นไงคะ
แตก
การ
การแตก
กอ
แตกกอ
กอ
อย่างเงี้ยการแตกกอเนี่ยของถ้าใช้ปุ๋ยเคมีจะไม่แตกขนาดนี้ครับ
ของเขาอะคะ
โอ้ถ้า
นี่ครับ
อืม
ถ้าปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะมีกอละสักกี่ต้นคะ
เต็มที่ก็อยู่ประมาณที่สิบต้นแล้วก็แปดต้นเท่านั้นฮะ
อ่าถ้าใช้เคมีจะอยู่ประมาณแปดถึงสิบต้น
ต่อต่อหนึ่งกอ ครับ
แล้วถ้าใช้โอทูล่ะคะ
นี่ครับดูได้เลยครับเนี่ยตรงเนี้ย
อุ้ยมันกี่ต้นพี่อ๋อยลองนับดูพิสูจน์
ครับ อ่า พี่หยอยนับเลยครับ
ให้ท่านให้ท่านผู้ชมได้รู้ได้เห็นว่า
อ่า
มันเท่าไหร่
ครับ
อ้าวเอานับดังๆนะพี่อ๋อย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
อ้าวนี่เราแบบว่าโชว์ให้ท่านผู้
ครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ชมเนี่ย ได้ดูจะๆเลยนะคะว่า
สิบเอ็ดสิบสอง
ที่ใช้เคมีนะคะไม่ได้ใช้โอทูเนี่ยจะมีประมาณกอละแค่
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แปดต้น
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าต้นเลยค่ะ
แต่พอใช้โอทูแล้วมันจะเท่าไหร่ โอ้โหยี่สิบเก้า
นะครับ
ค่ะ
ต้น
ยี่สิบเก้าต้นนะ
โอ้เยี่ยมจริงๆอ่ะพี่อ๋อย
ต่อหนึ่งกอ
ค่ะ
โอ้โห มันเท่าไหร่มันสามเท่า
สามเท่าตัวเลยแล้วเป็นยังไงบ้างคะจากเมื่อก่อนนี้การแตกกอของเขาที่เมื่อก่อนนี้ยังที่ยังไม่ได้ใช้โอ
โอ้โห สามเท่าสี่เท่า
คือเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ได้ใช้โอทูผลผลิตต่อไร่ก็เห็นเห็นเลยครับ
ทูเนี่ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ก่อนที่ใช้เคมีอยู่จะอยู่ที่ไร่หนึ่งประมาณแค่สิบห้าตัน
ค่ะ
ถ้าตอนที่แต่เดิม
สิบห้าตัน ครับผม
ที่ยังไม่ได้ใช้โอทูได้ไร่ละสิบห้าตัน
ครับผม ครับ
แล้วพอใช้โอทูล่ะ
ตอนนี้แปลงนี้ครับตัดแล้วครับตอนนี้เริ่มมือตัด
ได้เท่าไหร่คะ
อ๋อตอนอืม
ตอนนี้ยี่สิบตันขึ้นครับ
โอ้โหยี่สิบตันขึ้น
โอ้โหยี่สิบตันขึ้น
ถึงยี่สิบห้าตันนะฮะตอนนี้
ยี่สิบห้าตัน
โอ้โห
ครับ
เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเลยนะพี่อ๋อย
เป็น เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นสิบเลยแล้วใน
อ่า ครับ
โอ้โห
เรื่องของความหวานล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ความหวานก็
เปอร์เซ็นต์ความหวาน
เปอร์เซ็นต์ความหวานก็ดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่สิบสอง
อืม
สิบสามก็ประมาณเนี้ยปานปานกลางทั่วๆไปครับ
โอ้
แสดงว่าใช้โอทูแล้วเนี่ยปริมาณก็ได้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
น้ำหนักก็ได้เพิ่มมากขึ้น
ครับผม
โอ้โหได้ทั้งคุณภาพได้ทั้งปริมาณเปอร์เซ็นต์ความหวานพี่อ๋อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่
ฮะ
ประทับใจนะพี่อ๋อยเนาะ
ภูมิใจครับผมที่จะใช้ครับ
เออ โอ้โห
ตัวเนี้ย
แล้วใช้แล้วเป็นไงคะตอนนี้เชื่อมั่นหรือยังจากเมื่อก่อนเนี้ยที่ที่แบบไม่ค่อยไม่เรียกว่าไม่ค่อยจะเต็มใจใช้อ่ะ
ก็ ค่ะฮะโอเคครับ
<laughs>
เชื่อครับตอนเนี้ย
คือเชื่อเต็มร้อย
ครับเต็มร้อยครับเพราะว่าจะต้องมาใช้
อ่า
โอ ทู กันอยากชวนเพื่อนเกษตรกรทั่วๆไปด้วยกันนะพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้ใช้ครับอยากให้หันมาใช้ โอ ทู เนี่ยครับ
คือตอนนี้ไม่ต้องลองแล้ว
ไม่ต้องลองแล้ว
คุณสมชัยลองให้แล้ว
แล้วเวลาฉีด
ผมลองมาแล้ว
ให้มาใช้เลย
นะคะ ต้องปิดปากปิดจมูกไหมเวลาฉีดโอทูนะคะ
ฮะ อ๋ออันนี้ไม่ต้องปิดปากปิดจมูกเลยครับ
ค่ะ
ฉีดได้ตามสบายเลยครับไม่มีผลข้างเคียงไม่มีสารเคมีอะไรที่จะมาทำลายร่างกายของเราเลยครับ
แล้วช่วยลดต้นทุนยังไงบ้างคะจากเมื่อก่อนนี้
ก็ลดต้นทุนที่ว่า หนึ่ง โอ ทู ดูว่าแพงแต่ไม่แพงครับ
อืม
ฉีดได้เยอะซื้อแพงแต่ฉีดได้มาก
อืม
ผล ต่างกันตรงที่ว่ากับปุ๋ยเคมีกับใช้ โอ ทู โอ ทู ขวดหนึ่งเราทำงานได้ถึงห้าสิบไร่
อืม
แต่ปุ๋ยเนี่ยเราใช้ ตันหนึ่งก็ตกสองหมื่นก็ได้แค่ยี่สิบไร่เอง
อืม อืม
ครับตัวนี้ใช้น้อยมันประหยัดที่สุดๆเลยครับ
เวลาซื้อเหมือนกับแพงแต่เวลาใช้แล้วมันถูกมากๆเลย
ครับผม ครับผม
โอ้โห คุ้ม
ครับ
แล้วแต่เดิมเนี่ยเคยใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเม็ดอะไรเนี่ยไล่ละสักกี่ลูกคะ
อ๋อเคยใช้ไร่ละถึงสองกระสอบเลยครับ
เหรอคะ
โอ้โห
ครับ
แล้วพอมาใช้โอทูแล้วล่ะ
ตอนนี้อืมประเมินค่าไม่ถูกเลย <laughs> เพราะว่ามันน้อยมากๆครับไร่หนึ่งไม่ตกตกไม่ถึง
มันมันน้อยมากๆเลยใช่ไหมคะ
ถึงกระสอบไหม
เอ่อไม่ถึงครับ
ไม่ถึงกระสอบ
ครับ
โอ้โหพี่อ๋อย ปุ๋ยกระสอบหนึ่งอะเท่าไหร่คุณสมชัย
ตอนนี้ก็อยู่ที่ เกือบสองพันแล้วครับ ตอนในกระสอบพันแปด
อือหือ
ต่อหนึ่งกระสอบนะคะ
ครับ
อือหือ
เคมีฮะ
ค่ะ
เคมีตันละ
ตันละก็หมื่นเก้าถึงสองหมื่น
ตันละหมื่นเก้าถึงสองหมื่นโอ้โห
ฮะ
ประหยัดไปไม่ไม่น้อยเลยนะคะพี่อ๋อย
<laughs>
แล้วคุณสมชัยเนี่ยทำไร่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ของผมอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าไร่ครับ
สองร้อยกว่าไร่ แล้วแต่เดิมเคยใช้กี่ตันคะสองร้อยกว่าไร่
สองร้อยรายได้ต่อตันสองร้อยกว่าไร่อ่ะ
คือรายจ่ายนะคะ
เมื่ออ๋ออย่างรายจ่าย
รายรายจ่ายที่ซื้อปุ๋ยอะค่ะ
ก็ จะอยู่ที่
สักกี่ตันคะ
สิบตันฮะทั้งหมดเลยอ่ะ
สิบตัน
ฮะเป็นปุ๋ยเคมีอ่ะ
สองแสนสองแสนกว่าบาทไหมพี่อ๋อย เ
ใช่ใช่
สองแสนกว่าบาทเลย
กือบสองแสนนะ
เกือบสองแสนครับ
โอ้ถ้าประหยัดไปอ่าครึ่งหนึ่งเนี่ยประหยัดไปเป็นแสนเลยนะพี่อ๋อย
ค่ะ
ตอนนี้
แต่คุณสมชัยบอกว่าใช้ไร่หนึ่งไม่ถึงกระสอบจากที่เคยใช้ไร่ละสองกระสอบ
ครับผม
อือหือ
ก็พอหลังจากได้ใช้โอทูแล้วเนี่ยปุ๋ยก็ใส่น้อยลง
อืม ค่ะ
ค่า ใช้จ่ายก็จะถูกลง
ค่ะ
ทำให้เราเหลือค่ารายได้ที่เราได้อะเหลือเก็บได้มากขึ้น
คือเงินทุนนี่ก็
ครับ
ลงทุนน้อยใช่ไหมคะแต่เงินที่ขายอ้อยได้เพิ่มมากขึ้น
ครับลงทุนน้อยๆคม
ใช่ค่ะได้เพิ่ม
ครับ
แล้วที่สำคัญคือโอทูเป็นชีวภาพ
ขึ้นอีก ใช่ค่ะ
ครับผม
คนฉีดก็ปลอดภัย
ครับผม
แล้วได้อานิสงส์สงถึงคนกิน